ขอเจริญพรแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย คลิปนี้ก็จะมาพูดถึง หลังความตายไปแล้ว วิญญาณไปไหนนั่นเอง ก็คือว่า พระพุทธเจ้า ตถาคตตรัสว่า สองกลุ่มหลักๆที่เราจะได้ไปก็คือ ไปสุคติแล้วก็ไปนรกภูมินั่นเอง จิตที่มีอกุศลกรรม ก็คือไปเกิดในอบายภูมินั่นเอง จิตที่มีความละโมบโลภมากเกิดขึ้น ไปเกิดเป็นเปรตวิสัย จิตที่มีความโกรธก็คือไปตกนรก จิตที่มีความหลง มีโมหะครอบงำว่าทำดีได้ดีจริงหรือทำชั่วได้ชั่วจริงหรือ สงสัยลังเลในคุณพระรัตนตรัย เวรกรรมไม่มีจริงหรอกอะไรอย่างนี้ ก็คือตายไปไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไปเห็นคนทำบุญ เห็นคนทำทาน ก็ไปหัวเราะเยาะเย้ยเขาว่าไร้สาระเงี้ย ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานทันที จิตที่เป็นกุศลกรรม ก็คือไปสุคตินั่นเอง ครูบาพูดตามหลักของพุทธวจนะ ตามหลักของพระพุทธเจ้านะ อันไหนที่ไม่ตรงหลักพระพุทธเจ้าก็จะไม่พูด เหตุผลว่าทำไมคนทำบุญทำทาน ทำไมตายไปแล้ว ทำไมถึงได้ไปตกนรกมากมาย เพราะอะไร เพราะว่า ไม่เคยฝึกจิตนั่นเอง ไม่เคยฝึกจิต ไม่เคยระลึกถึงความตาย ไม่เคยเอาจิตอยู่กับลมหายใจเข้าออก เมื่อความตายมันมาถึง นะ จิตมันก็จะเกิดความยึดมั่นถือมั่นในอาการทุกขเวทนา คนเรากำลังจะตายเนี่ย ทุกข์ทรมานมาก เพราะจิตไป กระวนกระวายอยู่กับอาการทุกขเวทนาเกิดขึ้นนะ เมื่อนั้นนะวิญญาณไปตั้งอาศัยก็คืออกุศลนะ ต่อให้ทำบุญทำทานมามาก ก็ตกนรกนั่นเอง นะ ยังไงก็ไม่รอด บางคนก็ตอบคอมเมนต์ ครูบามาว่า กูทำความดีมาต้องนาน จะให้กูตกนรก ครูบาไม่ได้ว่าให้ตกนรกนะ ครูบาพูดตาม หลักของพุทธวจนะเท่านั้นเองนะ คุณโยมมีจิตใจที่คิดอย่างนี้มันเป็นบาปนะ เพราะว่าสั่นคลอนไม่เชื่อมั่นในพุทธวจนะนั่นเอง ไม่ใช่ว่าทำบุญทำทานไปแล้วก็จะได้ไปสวรรค์ไปสุคติ ไม่ใช่นะ การทำบุญทำทานไม่ได้ปรารถนาแบบนั้นนะ การทำบุญทำทานน่ะมันคือการเสียสละทรัพย์ คือจาคะละความตระหนี่ถี่เหนียวออกจากตน บุญเป็นเครื่องชำระจิตใจให้สะอาด ไม่ใช่ว่าทำบุญไปแล้วได้ไปสวรรค์ ไม่ใช่ทำบุญไปแล้วปรารถนาเป็นนั่นเป็นนี่ ไม่ใช่นะ อันนี้เข้าใจผิด โยมทำบุญทำทานน่ะ โยมละอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนราคะได้ไหม โยมก็ละไม่ได้ จริงไหม สิ่งที่ละได้พระศาสดาตรัสว่าก็คือการเจริญอานาปานสตินั่นเอง นะ คนเรา เมื่อกำลังจะตาย จิตที่ไม่เคยฝึก เจริญอานาปานสติมา ต่อให้ทำบุญทำทานมามากแค่ไหน จิตนั้นไปพันผูก อยู่กับอาการทุกขเวทนาเกิดขึ้น มันจะขาดการรู้เนื้อรู้ตัว คือ สติมันก็จะไม่อยู่กับจิตใจละ สติมันก็เกิดขาดความรู้เนื้อรู้ตัวเกิดขึ้น เมื่อนั้นเนี่ย เมื่อตายไปตกนรกนะ กำลังจะตาย วิญญาณมีความเป็นห่วงทรัพย์สมบัติของตน จิตมีความเป็นห่วงทรัพย์สมบัติของตน วิญญาณเกิดความละโมบโลภมากเกิดขึ้น ตายไปก็ไปเกิดเป็นเปรต บางคนก็จะบอกว่า เอ้าทรัพย์สมบัติเขาเขาต้องห่วงสิครูบา ใช่ เป็นห่วงก็ใช่ แต่วิญญาณนั้นน่ะ มันคือ เกิดอกุศลไง วิญญาณมันเกิดอกุศลก็คือว่าวิญญาณเตรียมไปสร้างภพไว้ก่อนแล้ว ไปเตรียมไปสร้างภพคืออะไร ก็คือสถานที่วิญญาณไปเกิดนั่นเอง รวมแล้ว วิญญาณเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปกี่ดวง วันหนึ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยนับไม่ถ้วน นะ จะมาเถียงครูบาเนี่ยมันไม่ได้ จะมาเถียงครูบาว่าทำบุญทำทานไปแล้ว จะต้องไปสวรรค์สิ จะต้องไม่ตกนรกสิ อ้าว อย่างนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ไม่มีประโยชน์สิญาติโยม จริงไหม ดังนั้นเนี่ยวิญญาณเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยตามความคิดของเรา ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราคิด โกรธอาฆาตแค้นต่อคนอื่น เห็นไหม วิญญาณไปตั้งอาศัยที่ไหน ตอบ ก็คืออกุศลไง เห็นไหม โกรธโมโหอาฆาตแค้นแล้วไม่ยอมระงับ พระศาสดาตรัสว่าเมื่ออารมณ์โกรธโมโหเกิดขึ้นเนี่ยให้เรามีสติรู้ทัน แต่เราไม่สามารถเนี่ยระงับได้เพราะมันไม่ใช่ตัวตนนั่นเอง ให้เรามีสติรู้ทัน ใช่ไหม เมื่อเรามีสติรู้ทัน โกรธก็ให้รู้ว่าโกรธ เราจะไม่อาฆาตแค้นเกิดขึ้น ให้มีสติอยู่กับปัจจุบัน ใช่ไหม เพราะว่าเนี่ย คนเราเนี่ยกำลังจะตายเนี่ย คือครูบาไปเห็นมาแล้วไง จิตมันไม่เคยฝึกอ่ะ มันก็จะเกิดความกระวนกระวายอยู่กับทุกขเวทนาเกิดขึ้น เกิดความกระเพื่อมเกิดขึ้น แต่คนที่ฝึกนึกถึงความตายอยู่เนืองๆ ใช่ไหม แล้วก็ จิตที่ฝึกมาแล้วอ่ะ มันก็จะตายอย่างสงบ เมื่อนั้นก็คือไปสุคติ บางคนก็จะบอกว่า เอ๊ะ อย่างนั้น คนที่ เป็นคนชั่วก็กำหนดจิตให้ไปสวรรค์ได้สิ ไปสุคติได้สิ มันไม่ได้นะ ไอ้คำว่ากำหนดจิตให้มันจะสงบจริงๆเนี่ย มันต้องอาศัยศีล ถ้าไม่มีศีลมันจะไปกำหนดได้ยังไงอ่ะ ญาติโยม จริงไหม ประมาณนี้ต้องเข้าใจเจริญพร